เอลสุก็เอลสุ ฉันยังไม่เลือกก่อนนะ ฉันจะรอ รอให้มันเลือกมันก่อน แล้วค่อยเล่นทีหลัง ยอนวะ แกดู
ไอ้ดอกเขาขอไปก็ยังไม่ให้อยู่
แกดูชื่อมันดิ <laughs> อ่านดิ อ่านดิ แกอ่านดิ
ไอ้ไอ้ขายชา
เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
ไอ้ตื้อไอ้ขายชา
อุ้ยกิซี่ skin สวย
มัน crazy skin เลย
อีดอก skin หายากมาก
เพราะฉันเล่นเวเรสลง
เอ้า อีดอกหนูจะเล่น
อ่ะมาเล่นอีกกระเทย
<laughs>
ฉันเล่นตัวนี้เว้ยทาร่าฉันไม่ได้เล่นนานแล้วรถฉันเล่นทาร่าดี
แล้วแต่แกเลย
ต้องมาป้าต้องมาละ
เอาวะ เอาวะ แกใช้คอมไปทุบกีมันเลย
เอาคอนฟาดโหนก
<laughs> คอนฟาดโหนกมัน ฝั่งมันไม่มีตัวขัง สลิมอีกแล้ว
ฉันหา
ไม่ชอบเลยอ่ะ เบื่อสลิมว่ะ เจอสอง เจอมาสามตาเนี่ย เอ้ย เจอมาสองตาเนี่ย สานิดอีกแล้ว
มันแม่จะทุบทุบทุบ
สานิดอีกแล้ว บีอวดไปดิเราอ่ะ เราอวดไปดิ
วันอะไร
อุ้ยอวดไม่ได้อ่ะ ของนางร้อย
ฉันมีแค่สอง skin เอง
ไม่ใช่หมายถึงเหรียญอะ เรามีแค่ร้อยเหรียญเองอะ
โอ้โหแกฉันโทรไม่ได้อัตราชนะต่ำเกินสามสาม
<laughs>
เหรียญก็มีแค่หนึ่งเหรียญด้วยนะทาร่าชุดว่ายน้ำเสียงคีเวอร์
อุ้ยแกฉันลืม แกฉัน ฉันเสียเสร็จแล้วฉันลืม <laughs> ชิบหายแล้วทุกคน แกเราไม่ได้เอาเซตนี้มาว่ะ เราเอาเซตนี้มาเฉยเลยอะ เออเอาแบบระเบิดตัวไม่ได้เอาไอ้นี่มา ไม่ได้เอาเอ่อเฮลไฟมา อืมแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วทุกคนจะรอดไหมเนี่ย น่าจะรอดแหละฝั่งเขาน่ากลัวแค่สองตัว ซาลินกับนาคอสน่ากลัว แต่อาดูอินสำหรับเราก็เฉยๆ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอก แต่ก็กลัวแหละ
เราเอ็กซ์คิวมา
อืม เอา เอ็กซ์คิว มาเฉยเลยอ่ะ ฉันจะต้องเล่นแบบ safe ๆไหมเนี่ยเอาจริง
แกคิดแน่
อย่าพูดแบบนี้นะบี เดี๋ยวถ้าฉันไม่ผิดฉันจะพยายาม save ตัวเองให้ดีที่สุด ฉันจะไม่แจก ฉันจะไม่บวกจนกว่าของฉันจะมา
เราเวลปากดับอีก
เอสแกมันเปรียบเลงได้
ฉันเอารูที่ไม่ถึง
โอ้ย โอ้ย ฉันหาดูให้แล้ววะ
แม่งแล้วเอาคอนมาทุบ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 
แกมัน <laughs> แกมันป่นป่าแล้วปะวะ อุ้ย ไม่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  โอ้โห เกินกูไม่
ก็ทุบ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 โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ
แกฉันไม่ได้เอารถคู่ดาวมาเด้อ ไม่ได้รถคู่ดาวมาเด้อ บวกไม่ได้เด้อ
ก็ทุบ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 อุ้ยหนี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 
ซอง อะไรวะทุบแล้วก็หนีทุเล่โดนปรับแน่แก
ฉันไม่ได้เอา เอช พี มาฉันเอา rune ที่มีแต่ damage มา
แกออกแทงเหรอเอ้ยแกจะออกเวทเหรอเอ้ยแกจะออกโจมตีเหรอบีเอาจริง
ไม่ไม่ถึงฉันเอา rune ที่มีแต่ damage มา
อ๋อเคยได้นะอาดูอินอะ
ฉันจะตายค่ะฉันใช้ skill ฉันเสียเลือดเนาะ ulti ยังไม่มียังไม่กล้ามั่น
เออจริง ulti เอามาก่อน ulti ไม่มีมันไม่ได้เลย ฉันต้องรอของฉันมาเรื่อยๆว่ะแก cooldown เพิ่งสิบห้าเปอร์เซ็นต์เองต้องประมาณสามสิบขึ้นไป
ฉันเอา rune เวเรมาที่มีเจาะเกาะเยอะ
ฉันไม่ตั้ง rune อะไรเลยอะ
ๆเจาะเกาะร้อยเปอร์เซ็นต์
ฉันไม่ได้ตั้ง rune อะไรมาเลยอะ
ฉันมีเจาะเกาะร้อยเปอร์เซ็นต์ rune เวเรใช่ไหม
อุ้ยฉันสี่แล้วฉันไปช่วยแกเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ
โอ้ยไปทุบแทงอีกแล้ว
อุ้ยเออได้เออ
ก็ลาดเวลาไม่ได้
แกมันจะลงมาลงมาแล้วลงมาสามตัว
อันสี่แม่มาแล้วค่ะ
อืม
ก็ทุบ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 
โอ๊ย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 
ทุบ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 ฉันขอตัวนี้ฉันขอตัวนี้ ฉันขอตัวนี้ฉันขอตัวนี้ อีดอกเอ้ยมาลาเฉยเลย
<laughs> บี
ฉันอุตส่าห์ไล่คิวเฮ้ย เข้าแล้วคลิปเข้าแล้ว
เอาไป
มาทุบแล้วมาทุบแล้วมาทุบโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บหนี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 โอ้ยเจ็บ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 
อุ้ย แกหนีไป บีทำไงล่ะแก
ฉันไม่มี skill ulti ไม่มา ulti ไม่มา ulti ไม่มา
ทำไง
ulti ไม่มา
แก
ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว
แก
ulti มาแล้ว
มารู้ใจยังบีฉันตาย
เฮ้ย ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว ulti มาแล้วหนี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 
อุ้ยฉันอุ้ยบีทูเล่นะ
เอ้ยมาลาเฉยเลย
น่าเกลียดอ่ะ
ulti ฉันมาพอดีเลย
อะไรวะ อุยน้องมาฉันตายฉันไม่น่าไปช่วยแกเลยว่ะทุเรศพอไม่ช่วยแล้วงอน
ulti ฉันมาเมื่อกี้ตอนแรกฉันฉันวิ่งวนไงแกฉันว่าจะตายแล้ว
ฉันงอนแกมากบี <laughs> อันติมาแล้ววิ่งหนีฉันทิ้งฉันน่าเยี่ยมมาก
ฉันเกือบตายฉันจะรอดค่ะ
อีดอกมากเลย <laughs> ฉันโดนมันลุมระยำอยู่ตัวเดียวฉันนึกว่าแกจะตายเป็นเพื่อนฉันแล้วว่า โอ้โห
น่า
ฉันงอนมาก แล้วฉันเอาคลิปก่อน
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บฉันตายค่ะ
ว้ายเราต้องตายเป็นเพื่อนอุ้ยแกอะไรวะนะข้างล่างเกิดอะไรขึ้น
ทุบมันทุบมันตามใส่มันบัมบัมอีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งรอบอุ้ยไม่ทันมันหนี
ขอ ขอนะคะ ปิ้ว <laughs> ลูกไฟตามล่าน
เออเลิศเลิศเลิศ ตอนได้คิวได้ไง
ไม่ฉันมีลูกไฟตามไปตัวหนึ่งไง
ตามล่าตามล่าค่ะตามล่าไม่ใช่ล่า
เออตามล่าตามล่า <laughs> เอ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ อุ้ยเหี้ยตกใจหมดเลย
อีตอแหละ
โอ้ยสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
กินยาไหมลูกกินยาไหม
อุ้ยเหี้ยมันมีเกาะ อย่าทำแบบนี้นะคะไม่น่ารักเลย
แม่มาก็ทุบแล้ว
แม่เอามันแม่เอามันแม่เอามัน
อุ้ยมันหนีอ่ะ
เฮ้ยอยากรำในป้อมว่ะจะรำได้ไหมวะ
หล่อนหล่อนอยากตายเหรอ
อุ้ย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 มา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 ขอโทษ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  อุ้ยแกผัวมันมา
อีกี้อีกระเทยหยุด
อีกี้กระเทยหนึ่งเอออุ้ยอาดูอินอยู่ล่าง
เฮ้ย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 
อุ้ยเครียดตัวเจ้าหมดเลย ว้ายกลับตาย เทลขอเลือดหล่อนกลับบ้านเทลหล่อนกลับบ้านฉันจะเอาเลือด สวัสดีค่ะอ๋อคิดถึงหนูไหมคะ
อีอีกี้ทำอะไรเนี่ย
อุ้ยป้อมกลางอีห่าลืมดูป้อม
เฮ้ยมันตีป้อมมันตีป้อมกลาง
อุ้ยลืมดูป้อมกลางอีดอกไม่กลับละกูมันนาอยู่ล่างเนี่ยแหละสวัสดีจ้า
ไปหาเงินดีกว่าตังค์ก็ไม่มี ถอยดีกว่า
โอ้โห มันรอ
จะโดนโมลานตบไม่ใช่โมลาน
มันรอเข้าเราเลยอ่ะ มาแกเข้าฉันก็เข้าฉันบอกเลย อุ้ย อุ้ย <laughs> บีแกปิงปะเนี่ย
ไม่ได้ปิ้ง
เออเอาซีเลิศ
แม่มาก็ฟาดค่ะก็รอรอเข้ามาอยู่แล้วค่ะ
เอ อ
นี่
ฟาดไปเลยเอาคอนทุบมันเลย ทุบโหนกมันแก
หัวโหนกแน่หัวโนแน่โดนฉันทุบ
อ้อยอ้อยอ้อยเจ็บเจ็บ นาคอสแค้นเหรอ
หัวโนแน่ฉันทุบแน่ฉันทุบแน่
มีฟาร์มแค้นเหรอนาคอสมีฟาร์มแค้นฉันเหรอ <laughs> นาคอสมีฟาร์มแค้นฉันว่าแก ใจเย็นเด้อ
โดนฉันเอาคอนไล่ทุบแน่
<laughs> แกใจเย็นดิแกโคตรป่าเถื่อนเลยรู้ป่ะ <laughs> ป่าเถื่อนชิบหาย
เล่นทาร่าแล้วต้อง บันทึก
เหมือนทา
ขึ้นชื่อว่าคนที่
ไม่เหมือนทาร่า
ตัวละครที่เคยเป็นตัวที่นมใหญ่ที่สุดใน อาร์ วี
<laughs>
จริงไม่จริง
จริง <laughs> มันน้ำตาไหลเลย
ตอนนั้นใครๆก็เรียกว่าทาร่านมโต โอ้ยสตันได้ขนาดนั้น
เฮ้ยแกแต่ก็จริงนะไอ้ตั้งแต่ อาร์ วี ออกแรกๆอะมีแต่คนเรียกกันนั้นตอนแรกอะอันดับหนึ่งอะคืออีเตียวเซียนพออีเตียวเซียนกับอีวิล่าตอนแรกๆอะคือแบบ อีดอกเกินไปมาก
พอทาร่าเข้าปุ๊บทาร่าทาร่าแชมป์ยาวเลยโทนิชิเข้าทาร่าตก
ตกเลยอีฉี่ใหญ่สุดตอนเนี้ย
แกตอนนั้นน่ะชุดเกราะทาร่ามันจะเปิดนมใช่ไหมแกมันจะเปิดนมให้เห็นนมแต่หลังๆเนี่ยไม่เห็นนมนางละเว้ยชุดเกราะปิดนมมันหมดเลย
อืม จริงคือเหมือนแบบ nerf nerf หน้าอกด้วยอะแบบ nerf ให้นมมันหายไปหมดเลย
จริง
nerf อะไรไม่ nerf อย่ามา nerf นมหนู
เหมือนเอาเกราะมาใส่แล้วนมนมก็หาย
<laughs> อุ้ยเหี้ยตกใจอีดอกตกใจหมดเลยนะคอมผมมาเหมือนกับผีเลยอีห่าเอ้ยใครไม่ตกใจแม่งจะหัวใจวายตายก็วันนี้แหละ
อีเทลมาช่วยฉันตีสิ
เธอไปไหนอุ้ยแกไปล้างแล้วแกระวัง
แม่มาเพื่อทุบค่ะ
อุ้ยแกมันจะอยู่กับฉันปะเนี่ย
ไม่ทุบแล้วหนีก่อน
ไม่ถูกแล้วหนีก่อน โอเคฉันมาช่วยละ
ตัวใครมันเด้อ
ฉันมาช่วยละ ใครทำใครทำเพื่อนฉันนมยานเนี่ยฮะ
เดี๋ยวนมฉันไม่ยานค่ะ
เอาดีจ้า
ตายค่ะฉันอุ้ยฉันรอดฉันรอดฉันรอด
เอาดีจ้า เอาจ้า
อันติมาแล้วอันติแม่มาแล้วอุ้ยมันรอดมันตายมันตายมันตาย
เอาจ้า เอาจ้า
แม่เอาคอนมาทุบแล้วแม่เอาคอนมาทุบแล้วทุบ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 นี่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 
อุ้ยอุ้ยบี บีบีอ้าบีช่วยด้วย <laughs> เกือบตาย
อีนี่จะทำเพื่อนฉันเหรอจะทำเพื่อนแม่เหรอจะทำเพื่อนแม่เหรอ
เอาทุบเอาเออเกือบตาย
อุ้ยเจ็บนี้ก่อน
อุ้ยแกรอดได้ไงวะ อีดอก
ตั้งแต่นางโดน buff มาฉันรู้สึกว่านางเล่นสนุกมาก
อะไรอะขิงจังเลยวิลเลจอะนางมาถึงใครวะ
ไม่รู้ ตั้งแต่ทาร่าโดน buff ฉันชอบมากเลยแกสนุกมาก
โดนแบบแบบ
มีใครไปบล็อกนางใครไปบล็อกนาง
น่า น่าจะซานิดนะเพราะว่าซานิดกับฉันโชว์เวเลตฉันฉันไม่ได้ตอบกลับเลยก็น่าเขาน่าจะหมายถึงซานิดแหละ
ใครบล็อกนาง
น่าจะเวเลสเวเลสเวเลสน่าจะบล็อก
หมายถึงใครบล็อกแชทอีเวเลส
ซานิดซานิดซานิด
ตอนเข้าใจยากอะโป
เฮ้ยเสียใจนะปะ สั่งน้อยเวเลส
อีตอแหลค่ะหยุด
เดี๋ยวมันพูดดิ <laughs> ตอนแหลแบบเต็มคำเลยเออเลิศเอาซี่เขาจะต้านละ มันมีใครเหี้ยตกใจอุ้ยหยอกอุ้ยอย่ามาต้าน damage ใส่ฉันซี่
เออเออ โดนทุบแน่โดนทุบแน่
เอามันเอามันทุบมันทุบมันอีนมยานทุบมัน
ทุบค่ะ โอ้โหโอ้โหห้าตัวสี่ห้าตัว
โอ้โห โอ้โหบีบีอย่าทำนิสัยแบบนี้บีไม่น่ารักอีกแล้วนะ
หนี หนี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 
บีไม่น่ารักอีกแล้วนะ
หนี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 
โอ้ยใจแย่ข้างบนบวกกันอีกแล้วฮัลโหล เทลอนาถมาหาแม่ลูกเทลลูก
โอ้โหหนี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 ทาร่าหนีทาร่าหนีทาร่าหนีทาร่าสู้เขาลูกทาร่าขีดค่ะ
ทาร่าขีดค่ะ แต่แม่รอด <laughs> จะรอด มุนบาฟ้าอยากบาฟ้าจังเลยหุ้ยเหี้ย ขอนะจ๊ะ ขอนะจ๊ะไม่ได้เหรอจ๊ะกูขอไม่ได้เหรอแค่บาฟ้ากูขอไม่ได้เหรอ
แม่มาเพื่อทุบค่ะมาทุบแล้วแม่มาทุบทุบทุบอีนี่วาร์ปใส่อีนี่วาร์ปวาร์ปหรอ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 
อ่ะเอาสิเออทุบเอาเอาสิ จังหวะนี้ค่ะทาร่าพุ่งไปเร็วๆนะคะดูเหมือนว่าเขาจะโดนสลิมนะคะเอาละค่ะจังหวะนี้เอาอีหาพุ่งไม่ทัน
โอ้โหหนีค่ะหนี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 
หนีแล้วนะคะจังหวะนี้มันหนีแล้วนะคะ มันเข้าไปหมดแล้วมันก็หนีเอาเอาซิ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 
เอาอีนี่จะสู้เหรอมันจะสู้เหรอ อ่ะหนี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 โอ้ยช่วยด้วย
หนีหนีหนี เอาซิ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 ไม่เอาสองตัวสองตัว
อือหือขีด รอนรอนเก็บให้หมดรอนเก็บให้หมด
อะไรอะขีดแล้วเหรอทาร่า
เลิศ อีดอก
<laughs> ทาร่าขีดแล้วเหรอเร็วจังเลยอ่ะ ทาร่าคือแบบ
ตอแหละ
<laughs> ตลกว่ะแก
ฉันอุตส่าห์ มันเป็นแค่เมดตัวบางๆมันตีฉันได้ไง
อ๋ออย่าทำหนูอย่าทำหนู อย่าทำร้ายหนู
เฮ้ยอีโปอีโปอีโป
เฮ้ยแกแต่แกแม่งไล่ทุกมันทุกตัวเลยอีห่านี่มันนาชิบหาย อุ้ยอีห่าติดคือ
โอ้ยมันกระโดดหนีมันกระโดดหนี
ฉันติดคือ
มันกระโดดหนี
นี่แน่ <laughs> หลานแบบเยี่ยๆอีดอก ฉันไม่ตั้งใจลาดนะมันฉันมาเพื่อช่วยตี
ต่อ โอ้โหอีโปใครสั่งใครสอนให้แกออกดาบมันนั้นค่ะ
เฮ้ยแกลองเหอะเซตนี้มันแรงนะ
แรงขี้อะไรมี damage ไม่มีค่ะ
รู้จักตอนเล่นแบบอย่าหาทำอ่ะเออ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อุ๊ยบีอย่ามาลาอุ๊ยไม่ใช่สิเอมิลี่
เธอทาร่า ลุกไปฉันไม่กันป้อมบนเอง
แกอยู่อ๋อวับอยู่นี่เหรอ กลางสองตัวเลยเหรอเดี๋ยวฉันดันกลางเองนะจะดันกลางเอง
ไปกันป้อมบนอีทาอีนั่นมันอยู่
อุ้ยแก อีนาคอสมันอยู่ระวังเด้อ เอากลางก็ได้วะ
ด้านนักวิ่ง
นักวิ่งสี่คูณร้อย
หายไปไหนวะ
หายไปไหนวะ <laughs> ดูดูเฮ้ยแกอยู่นี่ อุ้ยมึงมึงจะมาก็เข้ามาจะหนีก็ทำไม
ฉันเคลียร์คลิปแล้ว
สวยขนาดนี้กล้าหนีได้อย่างไร เอาสิเออ
สวยเลย
เว้ยมันจะบวกฉันแน่เลยบีบี้ช่วยด้วยบีบี้
แกจะไปตีป้อมก่อนไปตีป้อมก่อนจะไปตีป้อมก่อน
เอาสิเอาสิจังหวะนี้
แกจะไปตีป้อม
เอาสิโอ้ยอย่ารุนแรงกับหนูสิขา อุ้ยเหี้ยแหกเลยตายห่าเลย
แกจะไปตีป้อมก่อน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 
เฮ้ยแกเอามัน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  แกแกเอามันแกแกได้ไหมแกต้องได้บีแกได้แกได้ไหมแกไม่ได้ไม่ได้แกไม่ได้เอาทุบค่ะจังหวะนี้นางทุบแล้วนะคะจังหวะนี้ใช้นมตัวเองทุบค่ะแต่จังหวะนี้นางหนีออกมานะคะนางหนีออกมาพร้อมกับแวะเข้าป่าเล็กน้อยนะคะแล้วจังหวะนี้ค่ะดูเหมือนว่านางนะคะจะทุบไปที่คลิปตัวหนึ่งค่ะแต่ดูเหมือนว่านางตอนแรกนางจะจบเกมนะคะทาร่าไปทำอุปกรณ์มานะคะตอนนี้นางอัปเกรดคอนใหม่แล้วก็อัปเกรดนมของนางให้แบบมีความแน่นหนามากขึ้นนะคะโนราตีมนะจะได้นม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 นยายได้ทำงานนะคะ
ทาร่าไปทำอุปกรณ์
<laughs> ใช่ค่ะตรงนี้นะคะทาร่าเดินเข้าไปเดินบนเลยนะคะเขาเข้าไปในป่าค่ะเอาเอาเล็กน้อยเอาเคลียร์คลิปเล็กน้อยนะคะแต่เขาดูว่าเขาจะทำยังไง
เลนล่างค่ะเลนล่างไม่ใช่เลนบน
เออเรือนล่าง <laughs> อะไรคะเขาเนี่ยหมุนคอนไปหนึ่งทีค่ะแล้วเขาก็เดินไปที่เลนกลางนะคะ เลนกลางเสร็จแล้วค่ะเขาทำไงต่อเขาไปที่ป้อมใหญ่ค่ะดูเหมือนว่าเขาจะเจออะไรนะคะแต่ว่าแต่เขาก็ไม่น้อยนะคะเขาพุ่งเข้าไปทุบมันเลยค่ะทุบมาเสร็จแล้วค่ะดูเหมือนว่าทางนี้เราจะเป็นฝ่ายใส่เสียเปรียบนะคะ
โอ้โหเกาะทำไมเนี่ย
แล้วเขาก็โดนตบนะคะไม่นะจังหวะนี้นะคะเขาก็มันหน้าออกมาได้ค่ะถือว่าเป็นบุญของเขาจริงๆเลยนะคะ
อีผีบ้าอีผีบ้าอีผีบ้า
ทันแล้วนะจ๊ะพี่จ๋า
มันอยู่ในใกล้ป้อมฉันไม่ได้บวกแกเอาแกไปบวกทำไมฉันหนี
โอ๊ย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 เผ็ดเจ็บเผ็ดเจ็บเผ็ดเจ็บเหลือเกินโอ๊ยแหก
แค่นี้แค่นี้โอ้โหตายเลย จะไปตีป้อมก่อน
เออแกตีว่ามันเหรอ อย่าให้มันรอดแกแกมั่นหน้าฉันรู้แกทำได้ความมั่นหน้าของแกเออ
อีกระเทยมานี่
<laughs> ไอ้เธอมันนี่เอายังไงคะจังหวะนี้
หนีแล้วตัวใครตัวมัน
เอาค่ะเออเลิศจังหวะนี้ค่ะเธอเออหมุนค้อนไปหนึ่งทีเอ
ก็มาดิก็มาดิก็มาดิโอ้หนีอีกรอบนึงหนีอีกรอบนึง
เอาค่ะจังหวะนี้ค่ะเขาพุ่งมาทางป่านะคะแล้วก็หมุนค้อนใส่ใส่คีปป่านะคะดูเหมือนเขาจะตีบัฟฟ้านะคะเอาหมุนค้อนไปหนึ่งทีนะคะเขาตีนะคะตอนนี้ค่ะเขาตีคลิปอย่างไม่มาเกรงใจนะคะทุบคลิปไปเลยค่ะแล้วดูเหมือนตอนนี้ค่ะเขาจะไปฟาดคลิปตัวไม่ค่ะเขากด
โดดหนี ทุบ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 ไปเลย
ulti นะคะกด ulti เสร็จแล้วเขาจะไปไงต่อเอาเอาดูเขาจะขัดเขาก็วิ่งหนีนะคะ ร้อยแล้วค่ะจังหวะนี้นะคะทุบเรียบร้อยค่ะดูเขาจะโดนอันเลนสกัดขังไว้นะคะจังหวะนี้นะคะรอเลี้ยวมาช่วยแล้วค่ะรอเลี้ยวขี่แม่งรอเลี้ยวมาช่วยแต่อีดอกไม่ทำเกี้ยเลยแหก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 อีดอกอีดอกตัวอะไรเนี่ย รอเลี้ยวจะตายห่าตอนนี้นะคะรอเลี้ยวตายห่าแล้วค่ะจังหวะนี้ค่ะทาร่านะคะเขาไม่พูดคุยเลยค่ะทาร่าดูเหมือนว่าตอนนี้เรื่องเขาจะเดือดมากเลยนะคะจังหวะนี้ค่ะทาร่าเขาทุบแล้วค่ะแต่ทุบไม่โดนนะคะดูเหมือนว่าเขาจะว้าวหน้าดูเลยค่ะทาร่ากดตีแล้วค่ะเราจะไงคะจังหวะนี้เอาไงคะยังไงคะทุบแล้วค่ะแต่เขาติดขือนะคะ
อุ้ยอีนี่วิ่ง อุ้ยไม่โดน
เขาติดคืออาจังหวะนี้เขาโดนลุมยามค่ะเขาจะตายไหมเขาจะตายหรือไม่เขาไม่ตาย อ่าอื้อหือตูดเธอช่างงามเหลือเกิน
โอ้ยเฮียเฮียมาก
เดี๋ยวยังมีคำถามมันแก้ขำอะไรเนี่ย
แก พาพาเขาลองตูดทาร่า พาเขาวิน
โอ้ย แก
พาเขาวินทาร่า
เรา โอ้ยแพ้แล้ววะ แกแต่ตอนตายมันเห็นตูดทาร่าเดี๋ยวเอาจริง
พาเข้าตูดทาร่า พามันเข้าวินนี้ดอก
แกเราแพ้อีกแล้ววะ
อย่าหาทำค่ะเล่นทาร่าในแรง
ว่าฉันขำแกว่ะบี
ดาเมจก็ไม่มี
ฉันขำแกว่าแกพุ่งไปมันหน้าชิบหายเลยอะ อีดอก